ครับ อันนี้เป็นรีวิวการติดตั้งนะครับ ตัวกรองแอร์หลังของตัว New Fortuner นะครับ ปกติแล้วแอร์ในรถของ Fortuner มันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ คือส่วนของด้านหน้านะครับ กับด้านหลังนะครับ แต่อากาศที่เข้ามาในรถเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ตรงด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ปกติเราจะให้อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ เพราะฉะนั้นแอร์หลังเนี่ยมันจะดูดอากาศเข้าที่ช่องนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติของรถเนี่ย มันจะให้มาอย่างนี้นะครับ ไม่มีการแกะกรองออกมาล้างใด ๆ ได้นะครับ เปลี่ยนกรองก็ไม่ได้ต้องแกะออกทั้งแผงเพื่อจะทำความสะอาดนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้ไปใช้ไปเนี่ยฝุ่นจากที่เท้าเราเหยียบฝุ่นเข้ามานะครับมันก็จะเข้ามาตรงนี้สะสมนะครับ แล้วก็จะไปจ่ายแอร์ให้เรานะครับ ทีนี้ บางคนเนี่ยก็คิดเอาอะไรมาแปะนะครับ เอากาวเทปติดแผ่นกรองบ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็ออกแบบตัวนี้มาครับ เป็น แผ่นอะคริลิกนะครับ ตัดสำเร็จด้วยเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับ เข้ารูปนะครับ ใช้แผ่นกรองของ 3M นะครับ บุนะครับ แล้วก็มีพื้นที่กรองเหลือเฟือนะครับ สามารถดึงเปลี่ยนได้สะดวกนะครับ ก็คือเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นซ็อกเก็ตนะครับ แล้วด้านข้างเนี่ยบุ ด้วยโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ สามารถกันฝุ่นได้นะครับ เวลาติดตั้งนะครับ วางเข้าไปนะครับ นี่นะครับ จะสนิทเลยนะครับ ไม่มีช่องอากาศเข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอากาศที่หมุนเข้าไปภายในรถก็จะผ่านกรองตัวนี้นะครับ วันเวลาผ่านไปก็เปลี่ยนกรองได้นะครับ อันนี้ก็ภาพของสินค้านะครับ ดีไซน์งานออกแบบ ด้วยโปรแกรม AutoCAD โดยวิศวกรอย่างดีเลยนะครับ เข้ารูปเข้าทรงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งผ่านลิงก์ใน Shopee กับ Lazada ได้เลยนะครับ